ตัวหนึ่ง ดึงอันนี้ไป ล่างตัวหนึ่ง ดึง มาอย่างละตัวนะ
อืม
แต่ว่านี่มัน โอเคนะ มาออก507แล้วมา5ซ้อนอีกเห็นไหมดึงตัวเก่ามา2ตัวเปลี่ยนออกแค่ตัวเดียว นะครับนี่คือ แล้วก็มา5หลักแสนตัวนี้5ไม่มาเลย แต่ตัวนี้มานะ5มานะนี่5มา2งวดเลย แต่ตัวนี้5ไม่มา5หลักแสนที่ออกตัวนี้คือ5ไม่มาเลย แต่จะดึงตัวเก่ามาตัวเห็นไหม ดึงตัวเก่ามาตัวนี่สังเกตดูทีนี้มาดูนี่ของปี68ตัวเก่ามาเป็น2ตัวเลยเห็นไหมนี่700นี่คือเราถูกนะนี่00นะ เราให้100งวดต่อมาออก377เห็นไหม
ก็มาตัวหนึ่ง
มาตัวหนึ่งแต่เป็นเบิ้ลไปเลย5ก็มาตัวเห็นไหมเลขล่างก็มาตัวนี่เบื้องต้นน่ะ5หลักแสนตัวเก่ามาตัวเนอะ แต่มันสลับขึ้นบนลงล่างบางครั้งก็ตรง
อืม
แล้วมาดูนี่5หลักแสนดิ
ก็มาตัวอีกอ่ะ
แต่เลข5ไม่มานะสังเกตดูดีๆ5มา2งวดเลข5ไม่มาเลย
ครับ
แต่เขาจะมาตัวมันเป็นสามเหลี่ยมด้วยตรงนี้ เป็นสามเหลี่ยมนะ แล้วก็จะดึง6มาตรงนี้ จะดึง9ไปล่างเห็นไหม บนล่างอย่างละตัวดึงสลับกันไปมา5หลักแสนนะทีนี้เรามาสังเกตดูงวดเมื่อกี้ เขาเล่น สเต็ปเดียวกันกับตัวนี้352มาออก392อันนี้8865มาออก356เห็นไหม
อืม
เป็นสไตล์สเต็ปนี้นะงวดต่อมาก็ จะเป็นแค่เห็นไหมเลข6มาปั๊บแล้วสังเกตเลขล่างเนอะเห็นไหม ของสเต็ปนี้0 0 0 0แล้วก็0มาทะแยงปั๊บแล้วงวดต่อมาก็ดึง6มาบนเห็นไหม อันนี้ก็3 3ทะแยงปั๊บเห็นไหมผมเขียนเข้าๆไว้ ลองคิดเผื่อเข้าๆไว้
<laughs>
คิดแต่ช็อตแรกแล้วแต่ผมไม่อยากพูด <laughs> มันจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ผมคิดช็อตแรกก่อนถามว่าแอดชัดทวงผมงวดที่แล้วมันพลาดหรือเปล่าก็พลาด
อืม
ทำไมตัวนี้มันโผล่มาก็นี่งวดที่แล้วแกทวงแต่ผมไม่ได้นำเสนอหรอก
<laughs> ลุงยังจำได้
เนี่ยนะกรอบ 8หลักแสน ออก24ไม่โชว์แล้วพอเข้า52ก็มานี้65ก็มานี้แล้วกลับมาที่56ถามว่าเขาจะ วนอยู่แถวนี้ไหมเพราะ2565มาตกนี้เห็นไหมมาออก563 56เห็นไหมถ้า5มาอีกก็น่าจะจับประเด็นอยู่ใกล้ๆตรงนี้มีโอกาสอยู่
อืม
นี่เราไล่แบบตื้นๆอยู่ในกรอบ8หลักแสนเพราะมันต่อจาก8เนาะ2565ออก365ตัวนี้ออก865ไม่โชว์ อันนี้ออกอะไร52
อืม
3ตัวอะไร352หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ นะครับนี่ผมคิดได้หมดทุกที่นะ ทีนี้เราวิเคราะห์ยังจับประเด็นไม่ได้ ถ้าจะมาตรงนี้5ดื้อมาใช่ไหม แล้วหลักสิบวนกลับไปที่เดิมผมก็กลัวเลขละเมอผมจะมาอยู่725ไม่แน่เลยงวดนี้
อืม
ผมไล่ดูแล้วเดี๋ยวผมจะไล่บันไดไปทีละจุดนะ เดี๋ยวบางคน FC ผมเขาก็ไล่อยู่ในกลุ่มในอะไรนี่เขาไล่อยู่ บางที่ผมก็ไล่หมดละไม่ใช่ไม่ไล่เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวผม ให้ดูบางทีละบันไดก่อนนะ
ถ้า56มันมาอีกรอบหนึ่งจะทำยังไง
มันน่าจะเปลี่ยนรูปนิดหน่อยอ่ะแต่ไม่รู้เขาจะมายังไงอ่ะ
มามุกไหน
พอเล่นมุกถ้าห้าดื้อหลักสิบอ่ะโอ้ยหลัก ดึงหลักสิบมาเป็นหลักหน่วยผมว่าไม่ยากอ่ะตัวนี้ไม่ยากไม่ยาก
ครับ สำหรับเลขตัวเก่าใครๆก็เก่งเหมือนกันเนาะเพราะมันทำให้เห็น2งวดแล้วอะ
มันไปเหมือนกัน มันหนีไม่หนีอ่ะ
ถ้าเป็นงวดที่3อีกนี่ก็
เดี๋ยวนะ5 6 5 นี่บันไดปี62ก็น่าคิดอยู่ผมก็ลองไล่อยู่ไม่ใช่9
ไม่แน่นะท่านผู้ชม
4 2 5 6 5ตก5ตัวนี้มันก็5 6 6ตัวนี้6 5 5ตัวนี้5 2 2ตัวนี้2 4 9ตัวนี้9 2 9 2ไม่โชว์เริ่มจากนี้ ผมพยายามดูถ้าเข้าศูนย์ก็คงไม่ยากถ้า5มาหลักหน่วยนะ คงไม่ยากอ่ะ2 5 0 5 2 5 8 5อะไรตรงนี้คงไม่ยาก บันไดนี้ก็น่าสน นี่ผมจะเริ่มไล่ทีละบันไดนะ แต่ว่าเขาจะไปยังไงเพราะว่าข้ามเขาไปงวดหนึ่งอะ
อาจารย์แม่ก็ไม่รู้งวดนี้จะได้เอียงไหมลุง
มันขาดเลข2ตัวเดียวนะที่ผมวางไว้ได้เพราะหนึ่งในลูก มันแบ่งผู้หญิงยืนคู่ทางฝ่ายนู้น2คนด้วยก็เลยทำเป็นปัญหาแต่ผู้หญิงจริงๆถ้ามี3คนมันก็เลย
ครับ
วัดกันระหว่าง2กับ3เดี๋ยวถ้ามันได้เดี๋ยวเราค่อยเขียนตัวเลขเอาตัวเดียวก็ได้หรอกไม่จำเป็นหรอก
เอียง
ชอบสี่กุมารพอจัดได้แถมกุมารอีกตัวหนึ่งคือกุมารตัวที่5คือ725นะ
อืม
ถ้าความเป็นไปได้ถ้า25มาเราเดาไปเลย สี่กุมารเราก็เล่นไปเหอะแต่จะฝากหลักร้อย725 825 925ด้วยลักษณะนี้นะมุมมองเบื้องต้นผมมองประมาณนี้ก่อน ไลฟ์ใหม่หรืออันเก่า
อันนี้ใหม่ครับ
ตัวนี้สดนะ บางครั้งก็แม่นนะควรรอ บอกใครบอกบางทีเราบอกเขาก็ไม่ซื้อหวยอ่ะ สมัยผมยังไม่ออก YouTube ผมบอกเขาทั้งปั๊มอ่ะ กี่กุมารน่ะบอกให้เขาซื้อห้ามขาดแม้แต่ตัวเดียว เขายังไม่เชื่อเขาไม่ซื้อหวยออกมาก็เต็มๆอ่ะ ดูมันไม่เห็นมันเคลื่อน นะ โอเคสำหรับคนที่ยังไม่เห็นอาจารย์แม่ว่าแอดชัดทวงผมงวดที่แล้วมันพลาดหรือเปล่าก็พลาด ว่าทำไมตัวนี้มันโผล่มาก็นี่งวดที่แล้วแกทวงแต่ผมไม่ได้นำเสนอหรอก
<laughs> ลุงยังจำได้
นี่นะกรอบ 8หลักแสน ออก24ไม่โชว์แล้วพอเข้า52ก็มานี้65ก็มานี้แล้วกลับมาที่56ถามว่าเขาจะ วนอยู่แถวนี้ไหมเพราะ2565มาตกนี้เห็นไหมมาออก563 56เห็นไหมถ้า5มาอีกก็น่าจะจับประเด็นอยู่ใกล้ๆตรงนี้มีโอกาสอยู่
อืม
นี่เราไล่แบบตื้นๆอยู่ในกรอบ8หลักแสนเพราะมันต่อจาก8เนาะ25 65 63 65ตัวนี้ออก865ไม่โชว์ อันนี้ออกอะไร52
อืม
3ตัวอะไร352หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ นะครับนี่ผมคิดได้หมดทุกที่นะ ทีนี้เราวิเคราะห์ยังจับประเด็นไม่ได้ ถ้าจะมาตรงนี้5ดื้อมาใช่ไหม แล้วหลักสิบวนกลับไปที่เดิมผมก็กลัวเลขละเมอผมจะมาอยู่725ไม่แน่เลยงวดนี้
อืม
ผมไล่ดูแล้วเดี๋ยวผมจะไล่บันไดไปทีละจุดนะ เดี๋ยวบางคน FC ผมเขาก็ไล่อยู่ในกลุ่มในอะไรนี่ก็ไล่อยู่ บางที่ผมก็ไล่หมดละไม่ใช่ไม่ไล่เดี๋ยวดึงตัวเก่ามาตัวเห็นไหม ดึงตัวเก่ามาตัวนี่สังเกตดูทีนี้มาดูนี่ของปี68ตัวเก่ามาเป็น2ตัวเลยเห็นไหมนี่700นี่คือเราถูกนะนี่00นะ เราให้100งวดต่อมาออก377เห็นไหม
ก็มาตัวหนึ่ง
มาตัวหนึ่งแต่เป็นเบิ้ลไปเลย5ก็มาตัวเห็นไหมเลขล่างก็มาตัวนี่เบื้องต้นน่ะ5หลักแสนตัวเก่ามาตัวเนอะ แต่มันสลับขึ้นบนลงล่างบางครั้งก็ตรง
อืม
แล้วมาดูนี่5หลักแสนอีก
ก็มาตัวอีกอ่ะ
แต่เลข5ไม่มานะสังเกตดูดีๆ5มา2งวดเลข5ไม่มาเลย
ครับ
แต่เขาจะมาตัวมันเป็นสามเหลี่ยมด้วยตรงนี้ เป็นสามเหลี่ยมนะ แล้วก็จะดึง6มาตรงนี้ แล้วดึง9ไปล่างเห็นไหม บนล่างอย่างละตัวดึงสลับกันไปมา5หลักแสนนะทีนี้เรามาสังเกตดูงวดเมื่อกี้ เขาเล่น step เดียวกันกับตัวนี้352มาออก392อันนี้865มาออก356เห็นไหม
อืม
เป็นสไตล์ step นี้นะงวดต่อมาก็ จะเป็นแค่เห็นไหมเลข6มาปั๊บแล้วสังเกตเลขล่างเนอะเห็นไหม ของ step นี้0 0 0 0แล้วก็0มาทะแยงปั๊บ แล้วงวดต่อมาก็ดึง6มาบนเห็นไหม อันนี้ก็3 3ทะแยงปั๊บเห็นไหมผมเขียนเข้าๆไว้ ลองคิดเผื่อเข้าๆไว้
<laughs>
คิดแต่ช็อตแรกแล้วแต่ผมไม่อยากพูด <laughs> มันจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้ผมคิดช็อตแรกก่อน
อืม